ว่า ไฟมันอยู่เทิงหัวพอดีมันก็เลยส่งสีเป็นอันนั้น อันนี้ก็ตากผ้าก็จะแยกออกมาก็จะเป็นแนวตากผ้าจังซี่ล่ะลูกหลานมันก็จะเป็นไม้ อันเป็นฮาวตากผ้าเหล็กจังซี่นะมันกางออกจากกันได้เด้จังซี่นี่แล้วตากจังซี่ล่ะ พอได้แห้งแหน่จักหน่อยดอก ก็บ่ค่อยได้ใช้ไม้ดอกอยู่ทางนี้ไม้แขวนก็ได้ใช้เฉพาะกับบันเสื้อซุเป็นเสื้อแขนยาวไปซั่นแหมซุเสื้อเชิ้ตของอันคุณนั่นตาไปจังซั่นนะก็เลยได้ใช้แต่ว่านี่ก็สิตากจังซี่ล่ะลูกหลานนี่ เดี๋ยวเก็บอัน ผ้านี่แล้วก็สิพากันเฮ็ดอย่างอื่นนะ แล้วก็ใช้เวลาตากอยู่3 มื้อได้จังแล้วจังแห้ง อันห้าลังมือตากแล้วแล้วโอ้ยเหม็นคือเก่าพี่น้องเอ้ยมันอับมันนั่นเนาะแม่นแท้ตอนช่วงหิมะลงคักๆเด้อผ้าบ่อยากแห้งดีปานใดโอ้ยเหม็นอับแล้วแล้วก็จะต้องมาซักใหม่เฮ้ยเคยมีอยู่เทื่อหนึ่งได้ซักยกใหม่เบิดเลยเสียเวลางวดนั่นก็เลยบ่ค่อยได้ใช้เสียผ้าดอกใช้ตัวเก่าแทน อันนี้เฮาก็สิเก็บไปแล้วก็สิเอาไปตากโอ้ อันนี้เฮาเก็บไปแล้วเฮาก็สิเอาไปพับพี่น้องแล้วเฮาก็จังสิเอาของใหม่มาตากใส่ โอ้ยหลายแล้วเอาไปก่อนแล้วมันสิแย่ มาบัดนี้มาตากบัดนี้พี่น้อง เฮาจะสิตากเนี่ยก็ต้องสะบัดเด้อพี่น้องเพราะซั่นมันก็สิ อันยับหั้นนะ เอ้ยเนาะ ชุ่มผ้าขนหนูเฮาก็ตากห้าวนี่ชุ่มผ้าอื่นเฮาก็ตากอีกห้าวหนึ่งไปจังซั่น ซุมอันส่งในกางเกงในซุมมัน ถุงเท้าเฮาก็ตากห้าวข้างล่างมันสิมีห้าวอยู่ข้างล่างนำเนาะนี่ มันก็สิมีห้าวเป็นสองชั้นอยู่ข้างล่างนำซุ่มหนึ่ง ซุ่มอันส่งในน้อยๆเฮาก็ตากข้างล่างกับซุ่มถุงเท้านั่นเสื้อชั้นในหมู่นั่น อยู่บ้านนี่บ่ได้ใช้ผ้าเช็ดโตพื้นใหญ่เด้พี่น้องใช้ผ้าเช็ดโตพื้นน้อยจังซี่นี่มันก็จะเป็นผ้าเช็ดผมก็สิเช็ดโตได้พอดีมันก็สิใหญ่พอดีนะพี่น้องเช็ดแล้วแล้วก็คือถิ่มเลยนะว้ายบ่แม่นบ่ได้ถิ่มดอกก็คือเอาถิ่มใส่ตาโลดนะก็เอาไว้ถ้าซักโลดบ่ได้มาใช้ซ้ำแด้อยู่นี่ เขาว่าคันใช้ซ้ำแล้วมันอยากอับเนาะ มันสิบ่คือบ้านเฮาเฮาตากเฮาอันเช็ดโตแล้วแล้วเฮาก็เอาไปตากเลยมันบ่ตากแล้วมันก็แห้งเด้มันก็บ่อับแต่ว่าบ้านนี้มันบ่แม่นเด้มัน ตันซักแล้วแล้วมันถือเปียกๆเนี่ยมันก็บ่แห้งภายในมื้อเดียวแล้ว มันก็สิอับก็สิหยังมันก็เลย เนี่ยแล้วใช้วิธีเช็ดโตแล้วแล้วก็คือเอาไปซักเลย แล้วนี่ก็สิซักผ้ามื้อละ อันว่ามันมื้อละตัวเหรอ แล้วนี่ก็สิซักผ้าประมาณ3 มื้อเทื่อหนึ่งพี่น้อง ได้ผ้าเต็มตาแล้วก็คือซักหั้นนะมันก็สิได้หม้อหนึ่งเนาะหม้ออันเครื่องซักผ้านั่น นี่แหล้วชุดชั้นใน